เบี้ยแก้เครื่องรางกันอาถรรพ์เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกนะครับหลังจากห่างหายนะเรื่องเกี่ยวกับการเขียนยันต์อะไรกันแล้วนะทีนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องรางชนิดหนึ่งนะซึ่งถือว่าเป็นเครื่องรางที่ผมเน้นมากนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องรางที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้แล้วก็การบรรยายจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะนั่นก็คือเบี้ยแก้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าถ้าใครยังไม่รู้จักเบี้ยแก้เนาะจะได้รู้ว่า background ของเบี้ยแก้เนี่ยมันคือยังไงเนาะเบี้ยแก้เนี่ยก็เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งซึ่งเขาจะบรรจุปลอดนะฮะปลอดเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะปลอดเป็นแบบนี้นะครับ ปลอดเนี่ยจริงๆเป็นโลหะหนักชนิดหนึ่งในตารางธาตุภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า mercury เป็นโลหะหนักที่มีพิษแต่ในทางการแพทย์แผนโบราณแล้วก็ในเรื่องของศาสตร์โบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าปลอดเนี่ยสามารถกันไข้ป่าได้นะแล้วก็กันพวกอาถรรพ์ต่างๆได้ด้วยนะครับเนื่องจากเขาเชื่อว่าเป็นสถานะคือเป็นโลหะแล้วมันไหลได้นะครับมันเหมือนมันมีชีวิตแล้วก็มันเหมือนกับเป็นธาตุที่พิเศษนะเขาก็เลยคาดว่าปลอดเนี่ยมันใช้ในการแก้พวกโรคไข้ป่าต่างๆนะครับแล้วก็พวกอาถรรพ์ต่างๆเรื่องของคุณไสยต่างๆเนี่ยเขาก็เลยชูเรื่องของปลอดมาเป็นหลักนะอันนี้คือองค์ประกอบหลักหนึ่งคือปลอดนะครับ ต่อมานะครับที่จะขาดไม่ได้ก็คือภาชนะในการใส่ปลอดนะฮะก็คือตัวหอยเบี้ยนะครับเป็นที่มาของชื่อว่าเบี้ยนะครับเบี้ยแก้ทีนี้ไอ้เจ้าตัวหอยเนี่ย นะจะต้องเป็นเบี้ยหรือหอยเบี้ยเนี่ยที่มีฟันตรงนี้เขาเรียกว่าฟันเนาะสองข้างรวมกันเนี่ยข้างละ16นะครับเป็น32 32เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นอาการ32นะครับตามหลักที่เคยบรรยายไว้ในเรื่องของยันเกษาผิดนะถ้าใครยังจำไม่ได้กลับไปดูคลิปนั้นนะว่ามีอะไรมันก็มีเกสาโลมานักขาทันตาตะโจมังสังนะฮารุอธิอธิมิยังอะไรพวกเนี้ยให้ครบอาการ32ของมนุษย์นะแปลว่าคุ้มได้ทั้งอาการ32ของมนุษย์นะก็เลยให้บรรจุปลอดเนี่ยอยู่ในตัวหอยเบี้ยนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่าภาชนะที่ดีที่ปลอดเนี่ยเขาจะไม่กัดก็คือเป็นพวกแคลเซียมคาร์บอเนตพวกนี้นะครับเป็นลักษณะได้พวกหอยต่างๆนะต่อมาเมื่อมีภาชนะแล้วมีปลอดแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะกรอกปลอดเข้าไปเขาจะมีตัวปิดปากเบี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าชันโรงนะครับชันโรงเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ยาเรือนะครับเป็นสารที่ใช้ยาเรือเพื่อเวลาที่เรือรั่วลอยตามดเนี่ยเขาจะเอาชันโรงผ่านความร้อนแล้วก็ไปยานะครับเบี้ยเหมือนกันเขาก็จะเอาชันโรงเนี่ยแปะบริเวณทั้งสองข้างเนี่ยแล้วก็กรอกปลอดเข้าไปในตัวเบี้ยนะครับแล้วก็ทำการใช้ชันโรงเนี่ยปิดนะครับอุดไม่ให้ปลอดเนี่ยไหลออกมาจากตัวเบี้ยนะอันนี้คือองค์ประกอบนะทีนี้พอประกอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะเอาตะกั่วนะครับตะกั่วหุ้มเขาจะทำเป็นบล็อกไม้นะหุ้มแล้วเสร็จเนี่ยก็จะเป็นเบี้ยแบบนี้นะครับอันนี้ผมเอาเบี้ยเปลือยปลายชีวิตของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วมาให้ชมนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็จะตัวป้อมๆหน่อยนะ นี่คือเครื่องรางเบี้ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเบี้ยแก้เนี่ยมีหลายสำนักจัดสร้างในยุทธจักรวงการพระเครื่องเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็จะมีเบี้ยแก้สำนักวัดกลางบางแก้วประกอบไปด้วยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยท่านเป็นปรมาจารย์ในสายนี้นะแล้วก็ลองมาก็คือหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือนะครับแล้วก็อาจารย์ผมนะอาจารย์ผมเนี่ยอาจจะไม่มีใครรู้จักท่านนะเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยว่าท่านเป็นใครยังไงเนาะในเรื่องของรอยจานเรื่องเบี้ยอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ในสายบางกอกก็จะมีหลวงปู่รอดวัดนายโรงเป็นปรมาจารย์ในสายเบี้ยแก้ที่บางกอกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็หลวงปู่รอดเนี่ยท่านก็มีลูกศิษย์นะเป็นหลวงพ่อฉายวัดบางบำรุหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลวงปู่ทัดวัดขาบดีตกทอดมาที่หลวงปู่พลอยอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจารย์คารวะชื่อดังที่ไปเรียนมาสายนี้นะฮะก็ได้ยินว่าพ่อเที่ยงนะพ่อเที่ยงน่วมมานาเนี่ยก็ไปเรียนสายวัดนายโรงมาเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับหลวงปู่เผือดวัดมะกอกสมัยก่อนเนี่ยวัดมะกอกกับวัดโพบางละมาเนี่ยเขาใกล้กันนะสมมุติไปเป่ายันนะไปหาหลวงปู่มาก วัดโพบางละมาเนี่ยเราก็ต้องเลยไปกราบหลวงปู่เผือกทีหนึ่งนะเพราะวัดเขาใกล้กันนะหลวงปู่เผือกก็จะเล่าอะไรต่างๆนานาในอดีตให้ฟังเนาะ อันนี้สายบางกอกส่วนอีกสายหนึ่งที่ดังไม่แพ้กันก็คือสายอ่างทองต้นตำรับสายอ่างทองเนี่ยก็คือสายหลวงปู่พักวัดโบสถ์นะมีหลวงปู่พักวัดโบสถ์หลวงปู่คำวัดโพปล้ำแล้วก็หลวงปู่นุ่มวัดนางในหลวงปู่นุ่มวัดนางในเนี่ยนะก็มีหลายสายก็บอกว่าหลวงปู่นุ่มเนี่ยได้เรียนมาจากสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพขึ้นมาอีกนะครับก็เป็นเรื่องที่เล่าขานแล้วก็มีอยู่ในงานเขียนต่างๆเนาะอันนี้คือสายอ่างทองนะแล้วก็สายอ่างทองเนี่ยรุ่นท้ายๆมาก็จะมีหลวงพ่อโปร่งวัดท่าช้างนะครับหลวงพ่อโปร่งวัดท่าช้างนี่เบี้ยเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะครับแล้วก็ภายหลังเนี่ยก็จะเป็นหลวงปู่อ่อนวัดเขียนนะหลวงปู่อ่อนวัดเขียนเนี่ยอาจารย์ผมท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ประคองเนี่ยยกย่องว่าเบี้ยเนี่ยที่ขลังมากเป็นเบี้ยในยุคนี้ที่ขลังนะครับอีกสายสำนักหนึ่งเป็นอ่างทองเหมือนกันนะก็จะไม่เหมือนกันนะครับมีทั้งเบี้ยประหลอดแล้วก็เบี้ยยานะครับก็คือเบี้ยหลวงพ่อกลุ่มวัดฝางนะแต่ความเป็นมาเนี่ยผมไม่ถนัดนะในเรื่องของเบี้ยของหลวงพ่อกลุ่มวัดฝางแต่เป็นคนชอบสะสมก็มีเบี้ยของพ่อกลุ่มไปใช้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเบี้ยลุ่มน้ำแม่กลองก็คือเบี้ยหลวงพ่อไพรวัดบางแคกลางเนาะซึ่งหลวงพ่อไพรในวัดของท่านเนี่ยก็คือว่าท่านจะทำเบี้ยแต่เบี้ยของท่านเนี่ยจะอุดด้วยพวกยาพวกผงยาแก้ถอนอาถรรพ์ต่างๆข้างในจะไม่ได้อุดประหลอดเนาะก็จะมีอุดเรื่องของพวกผงยาต่างๆที่ใช้ในการขับถอนคุณไสยนะครับเบี้ยหลวงพ่อไพรเนี่ยก็จะออกสีม่วงๆแล้วก็หุ้มด้วยแปะตั้งนะในสายหลวงพ่อไพรเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์หลวงพ่อชั้นเหมือนกันหลวงพ่อชั้นเจ้าอาวาสรุ่นต่อมาแล้วก็ก่อนหน้านี้ในวัดเนี้ยก็มีพระที่ทำเบี้ยเหมือนกันคือชื่ออาจารย์ยงวัดบางแคกลางนะครับคือเบี้ยเนี่ยเป็นเครื่องรางที่เป็นกลางๆแต่ว่าที่เรียกว่าเบี้ยเพราะว่าลักษณะเนี่ยเขาบรรจุอยู่ในหอยเบี้ยนั่นเองนะ สิ่งที่กำลังจะพูดกันก็คือในหัวข้อ topic ก็คือยันต์ที่ใช้ในการลงเบี้ยถูกไหมฮะขอมากันหลายคนนะครับทีนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าศาสตร์เบี้ยแก้เนี่ยเขาทำเบี้ยแก้ไว้เพื่ออะไรนะครับวัตถุประสงค์ในการทำเบี้ยแก้นะอันนี้ผมขอเอาที่ใกล้ตัวผมที่สุดนะครับเพราะว่าอาจารย์ผมนะครับขอเอ่ยนามท่านก็คือพระอาจารย์สยามปุญญจจโรหรือเราจะเรียกว่าพระอาจารย์ตึ๋งตรีเนตรนะในวงการเนี่ยจะเรียกท่านว่าอาจารย์ตึ๋งตรีเนตรนะฮะ ผมได้มีโอกาสได้ศึกษาเรื่องเบี้ยกับพระอาจารย์เนี่ยตอนที่ช่วงที่ใกล้จะมรณภาพแล้วนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ได้ฟังเรื่องของเคล็ดลับแล้วก็สูตรในการลงต่างๆนะทีนี้เรื่องของยันบ้างยันเนี่ยจริงๆแล้วตัวเบี้ยที่ลงตะกั่วเนี่ยพูดไว้เลยว่ามันไม่ตายตัวหลักใหญ่ๆเนี่ยของวัดกลางบางแก้วก็จะมีณจังงังบางคนเรียกพระเจ้าตึงไตรภพแต่จริงๆมันคือณจังงังเนาะ นี่ก็จะลงบริเวณนี้ฮะบริเวณที่เป็นท้องแล้วนะฮะส่วนหลังเต่าของเบี้ยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเทาะอักขระเทาะนะครับเรียกว่าเทาะอุดนะ ทีเนี้ยตรงชันโรงของสายวัดกลางเนี่ยเขามีพุทธตัวหนึ่งเขาเรียกว่าพุทธอุดพุทธอุดเนี่ยก็จะลงเป็นตะกรุดดอกเล็กๆแปะไว้กับตัวชันโรงนะครับข้างในเนี่ยเราจะไม่เห็นหรอกตัวพุทธอุดเนี่ย แต่รุ่นเก่าๆเขาทำกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะที่ลงลึกเข้าไปนะครับทีนี้ อักขระที่ใช้ในการจานเบี้ยเนี่ยแบ่งเป็นทั้งตัวนะแล้วก็เป็นคาถาที่ลงนะครับเดี๋ยวคาถาแล้วก็นะที่จะลงเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับแต่ก่อนจะสาธิตเนี่ยขอพูดเรื่องประวัติของอาจารย์ผมเป็นเกียรติสักนิดนึงให้ท่านนะเพราะว่าผมเองก็พูดถึงท่านเนี่ยหลายครั้งนะในเพจศิลปะเวทแต่ไม่เคยพูดถึงประวัติท่านเลยนะท่านอาจารย์ตึงเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานหลวงปู่เพิ่มนะนามสกุลตรีเนตรนะครับก็จะเป็นเครือญาติกับปู่หลอมตรีเนตรแล้วก็กงของท่านเนี่ยได้เรียนกับหลวงปู่บุญกงท่านชื่อกงยิ้วกับกงคำนะ ก็วิชาที่เรียนกับหลวงปู่บุญเนี่ยมีหลากหลายส่วนใหญ่สายท่านก็จะมีเรียนพวกยาหมอดูแล้วก็พวกอักขระเลขยันต์นะโดยเฉพาะยันราชสีห์ยันราชสีห์ที่กงคำทำเนี่ยโอ้ขลังมากเลยถึงขนาดที่ว่ามีโยมยายท่านหรือโยมย่าท่านผมจำไม่ได้นะเอาไปเช็ดหน้าแล้วก็เหมือนกับว่ามีสัตว์กัดหน้าน่ะเป็นแผลเลยนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องเล่านะที่สืบทอดมาตามตระกูลท่านส่วนท่านเองเนี่ยตอนสมัยบวชเนี่ยก็ได้เรียนกรรมฐานกับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วก็เรียนวิชาเบี้ยเนี่ยมาจากหลวงปู่เพิ่มโดยตรงนะในสายวัดกลางบางแก้วเนี่ยเขาก็จะมีศิษย์หลวงปู่บุญหลักๆที่ทำเบี้ยก็จะมีอาจารย์เชงหรืออาจารย์ผมจะเรียกว่าหลวงนาเชงนะหลวงนาเชงเนี่ยก็คือใครก็คือผู้ที่สอนวิชาเบี้ยแก้ให้กับหลวงปู่เจือปิยสีโรนะแล้วก็อาจารย์ผมก็เรียนกับหลวงปู่เพิ่มพระประหลัดใบเนี่ยก็เป็นสายหลวงปู่เพิ่มนะครับเรื่องราวที่ผมได้เจอกับอาจารย์ผมเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยมีโอกาสไปเจอหลวงตาสัญญานะหลวงตาสัญญาสมัยก่อนเนี่ยผมไปหาหลวงพ่อเจือหลวงพ่อเจือท่านก็จะอาพาธบ้างอะไรบ้างเพราะท่านทำเบี้ยแก้เนี่ยคืนหนึ่งเนี่ยต้องทำหลายตัวทีเดียวแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะก็อาจจะมีอาพาธบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ช่วงปลายอายุของท่าน หลวงนาสัญญาเนี่ยหรือหลวงตาสัญญาเนี่ยท่านเป็นญาติกับหลวงปู่เจือท่านก็แนะนำให้ผมรู้จักกับอาจารย์ผมเพราะว่าผูกสมัครรักใคร่เป็นเพื่อนกันเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ผมมาป่วยเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไตเงี้ย หลวงตาสัญญาเนี่ยก็จะเป็นผู้มีคุณานุปการในการหาอุปกรณ์ทำเบี้ยให้นี่แหละทีนี้ก็เลยแนะนำกันสมัยก่อนท่านจำวัดอยู่ที่วัดทุ่งน้อยนะครับก่อนที่จะมามรณภาพภายหลังเนาะแล้วก็เผาศพที่วัดตุ๊กตานะอาจารย์ผมเนี่ยก็ได้เรียนวิชาเบี้ยนะด้วยการที่ว่าเน้นเรื่องของการเสกประหลอดเป็นหลักเรื่องของเลขยันต์ก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งสำคัญก็คือประหลอดที่นำมาใช้ทำเนี่ยต้องหนัก1บาทหนัก1บาทเนี่ยมันเป็นน้ำหนักชนิดหนึ่งซึ่งน้ำหนักเนี่ยถ้ามาแปลเป็นกรัมเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องของการครอบคลุมเรื่องของการแก้คุณไสยเพราะว่ามันเป็นเลขกำลังฟ้าและกำลังดินนะอันนี้คือเขาเชื่อถือกันมาแบบนี้นอกจากอาจารย์ผมเนี่ยจะนับถือหลวงปู่เพิ่มเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยท่านก็ได้ไปศึกษาต่อกับหลวงปู่ศรีวัดสแกหลวงพ่อใหญ่วัดสแกแล้วก็ที่สำคัญที่ท่านรักมากก็คือหลวงปู่ดูวัดสแกเนาะเรื่องของกรรมฐานเพิ่มเติมแล้วก็การเสกเรื่องของพรหมนะนี่คือเป็นประวัติคร่าวๆของท่านคืออยากจะให้บันทึกไว้นะครับสมัยท่านมีชีวิตอยู่ท่านทำเบี้ยแก้เนี่ยค่อนข้างน้อยมากเวลาที่ใครอยากได้เบี้ยแก้เนี่ยจะต้องนำเครื่องมือและประหลอดมาให้ท่านเองประหลอดเนี่ยหลายคนจะบอกว่าเอ้ยประหลอดเนี่ยต้องเป็นประหลอดป่านะจริงๆแล้วขอบอกตรงนี้เลยนะจากประสบการณ์นะจากการที่ไปคลุกคลีกับท่านเนี่ย เป็นประหลอดยานะครับประหลอดที่ร้านขายยานี่แหละนะถามว่าทำไมมีประหลอดป่าเกิดขึ้นสมัยก่อนหนึ่งก็คือว่าเรื่องปิโตรเลียมเรื่องของการสังเคราะห์ประหลอดวิทยาศาสตร์สมัยก่อนมันไม่ได้แพร่หลายเนาะพอมันเริ่มมีประหลอดวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันถึงมีการเริ่มซื้อเริ่มอะไรจากร้านขายยามาสมัยหลวงปู่รุ่นเก่าๆเนี่ยหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่อะไรเนี่ยก็เป็นประหลอดจากร้านขายยานี่แหละเข้ามาทำแต่ว่าที่เข้มขลังเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของพลังจิตนะของพระคณาจารย์เหล่านั้นเนี่ยที่ท่านได้ฝึกมาดีแล้วก็เลยทำให้เครื่องรางเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดผลนะครับหลายสายก็บอกมันต้องเป็นประหลอดดักเท่านั้นนะประหลอดจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งก็เป็นมติตามสายของเขานะครับนี่คือเป็นประวัติคร่าวๆนะว่าการนำมาพูดเนี่ยมันมาจากประสบการณ์จริงนะไม่ได้อ้างอิงจากแค่ฟังมาอย่างเดียวนะมันคือการไปทดสอบแล้วก็ไปเรียนรู้กับพระคณาจารย์ด้วยตนเองนะก่อนจะไปถึงการสาธิตการเขียนยันต์ที่ปรากฏอยู่บนเบี้ยแก้นะผมขอใช้เบี้ยแก้ของวัดกลางบางแก้วเป็นพื้นฐานแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นวิชาหลักก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆของศิลปะพระเวทนะครับและก็คลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นคลิปสำคัญและผมก็ตั้งใจทำมากด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ต้องการสนับสนุนเรานะครับก็ติดต่อมาได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับเพจได้นะครับที่ทางเพจได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะขอสาธิตขอเขียนก่อนนะครับว่าอักขระที่ลงต่อไปเนี่ยจะเป็นส่วนไหนของเบี้ยเนาะมาให้ดูนี่เบี้ยผมวางไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่งงเนาะอันนี้จะเป็นเหมือนหลังเต่านะหลังเต่าของเบี้ยนะครับอันนี้บนแล้วกันผมลงว่าบนนะครับ อันนี้ล่างนะครับท้องเขียนว่าท้องแล้วกัน อย่างที่บอกนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอักขระเขาไม่ได้เน้นอะไรมากเพราะว่าพอหลวงปู่เพิ่มหรือว่าหลวงปู่บุญเนี่ยอยู่ปัจฉิมวัยแล้วท่านก็ลงเฉพาะอักขระที่สำคัญแล้วก็ที่ท่านถนัดนะครับแต่ว่ารุ่นอาจารย์ผมเนี่ยอาจารย์ผมก็จะลงเยอะมากเลยเพราะว่าอาจารย์ผมเนี่ยมรณภาพไปอายุ59ปีนะครับ59ปีนี่ถือว่ายังอายุไม่มากเนาะ ท่านก็จะมีลายมือที่งดงามแล้วก็เรียกว่าจานยิบๆเลยต้องตาดีมากๆเลยนะครับถึงจะจานได้ขนาดนี้นะแล้วก็สำคัญเลยท่านเน้นย้ำเลยนะครับว่าถ้าไม่ได้เรียนรู้วิชาเบี้ยหรือการทำประหลอดถึง7ปีแล้วเนี่ยอย่าได้ทำเบี้ยเพราะว่ามันจะเสียชื่อสำนักนะอันนี้คือคำพูดของอาจารย์ผมนะแต่ว่าจะอะไรยังไงก็ตามใครจะเรียนมาจากที่ไหนเนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้ก้าวล่วงนะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ถ่ายทอดให้ฟังนะครับ มาดูในเรื่องของอักขระที่ลงบ้างนะครับอักขระที่ลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูมันมีพยุหะในการลงยันเบี้ยอย่างไรเนาะเริ่มต้นจากตัวท้องเบี้ยก่อนเดี๋ยวผมจะลงแบบย่อและแบบเต็มให้ดูนะครับแบบเต็มที่พบเห็นก็จะลงด้วยณจังงังเป็นแบบนี้ฮะลักษณะเป็นแบบนี้หรือคนเข้าใจผิดว่าเป็นณพระเจ้าตึงไตรภพเนาะ ก็จะเป็นยันนโมพุทธยะซ้อนนี่แหละ อย่างที่เราท่านรู้จักกันดีนี่แหละ นี่ตัวพุทธ นะพุทธนะครับ ทา ปึ๊บปึ๊บ ทา ยะก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ปึ๊บ นี่ฮะ ปิดเลยณจังงังท่านก็จะปิดแบบนี้นะที่เคยพบเห็นเป็นลักษณะนี้นะฮะแล้วก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะแต่หัวอาจจะกลับนะครับหัวจะกลับเดี๋ยวผมขอเขียนแบบหัวแบบธรรมดาแล้วกันเนาะ เป็นแบบนี้เป็นณนะครับ หน้าทองนะครับด้านเมตตาเนาะ ท่านลงณหน้าทองไว้ด้วยนะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าเป็นณหน้าทองเนาะก็ ตัวพูดแบบนี้ ก็จะเห็นบ่อยๆนะ ทา แบบนี้นะครับแล้วก็ยะ ทาก่อนแล้วก็ยะ ก็ชักยอดมาแบบนี้ ข้างหนึ่งเป็นเมตตาข้างหนึ่งเป็นจังงังนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาลงตัวเทาะครับ ตัวเทาะนะ เทาะเนี่ยก็จะลงทั้งหมด1รอบก็ได้ครับ2รอบก็ได้นะ3รอบก็ได้แล้วแต่จังหวะการเขียนนะผมก็จะลงไว้3รอบนะแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นเทาะอีก2ตัวคู่กันก็จะเป็นเทาะแบบนี้นะ เทาะแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ พื้นที่อาจจะไม่พอไม่เป็นไรนะครับอนุโลมเป็นเทาะแบบนี้ คาถาที่ลงเนี่ยมีคาถาอะไรบ้างเนื่องจากพื้นที่ไม่พอเดี๋ยวผมจะยืดลงมาเนาะตรงนี้นะครับ จะลงติ ติ อุ นินะครับเวลาเรียกอักขระก็ติกาโลโหติสัมภโวติกาโลโหติอุกาโลโหตินิกาโลโหติสัมภโวนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับข้างๆเนี่ยเขาจะลงคาถาเหมือนกันก็คือ อะนะครับ สัง วิ สุ โล ปุ สะ ภุ พระนะครับ ข้างๆนี่ลงเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะมียันติยันตังสันตังวิคึงคะเลนะลงแบบนี้นะ ใครไปเรียนที่ไหนมาซึ่งแตกต่างต้องขออภัยด้วยนะอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมเรียนมาเนาะ ข้างนี้ก็จะเป็นลงอสังวิโสปุสักภะเหมือนกันนะแต่พื้นที่มันไม่พอนะผมก็ลงแบบพอเป็นสังเขปให้นะครับ ตรงหลังคาผมชอบเรียกหลังคาเบี้ยจริงๆมันก็คือเหมือนกระดองเต่าอะเนาะ ตัวกระดองเต่าพูดติดปากเลยนะครับจะลงอะไรบ้างที่พบเห็นลงแบบนี้ฮะ ลงตัวเหมือนตัวล่างเลยครับ เป็นตัวเทาะครับเทาะอุดนะตัวนี้เป็นเทาะอุดนะ เทาะอุด นะครับ3ชั้นนะครับตรงนี้ก็ลง เทาะอุดชั้นเดียวบ้าง2ชั้นบ้างนะ ตามแต่อัธยาศัยนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะลงตัวเทาะทั้งนั้นเลยนะ เขาจะลงไว้ทั้งหมด5อักขระ แบบเต็มนะที่ผมพบเห็นนะครับที่เรียนมานะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ลงเทาะนะครับก็จะมีอักขระนะนะนะเนี่ย นะเป็นนะอะไรนะนี้เป็นนะ การอาวุธนะครับ แบบนี้นะการอาวุธมีอยู่2ข้างด้วยกันนะครับ นะการอาวุธเนาะ หัวเข้ามาในนี้ แล้วก็ข้างนี้จะเป็นนะชักยอดนะชักยอด นะแล้วก็ หรือณปัตตลอดนั่นเองนะมีปัตตลอดนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ เสมอกันนะครับ อันนี้คือตัวที่มักจะเห็นนะครับส่วนยันอันนี้คือโดยรวมนะครับที่จะเห็นมาอาจจะต่างกันมากน้อยเนี่ยไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าหัวใจคาถาที่มาใช้ลงมีอะไรบ้างที่พบเห็นเลยนะฮะ ยุคเก่าๆรุ่นหลวงปู่บุญท่านแข็งแรงที่ผมจะเจอเลยก็คือ คาถามงกุฎพระเจ้าอันนี้ขอไม่เขียนนะก็คืออิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามีอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิแล้วก็ข้างๆก็จะลงด้วยอิติปารมิตาติสาอิติสปัญญุมาคตาอิติโพธิสมุปโตอิติปิโสจะเตนะโมแล้วแทรกเนี่ยนะครับระหว่าง จุดเนี้ยนะครับที่ผมทำให้ดูเนี่ยนะครับ จุดที่แทรกเนี่ยเขาจะลงด้วย ขาดไม่ได้เลยครับอุดทัง นะครับอัดโทโทอุดทังอัดจะครบ4มุมพอดีนะเดี๋ยวผมเขียนแยกให้ดู อุดทัง นะอัดโท โทอุด ทังอัด นี่นะครับต้องมีนะครับต้องมี นะ ต้องมีอักขระนี้อยู่นะนี่คือแบบ เต็มนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาเขียนแบบย่อให้ดูด้วยว่าในปลายชีวิตนะครับในบั้นปลายเนี่ยหลวงปู่เพิ่มหรือว่าหลวงปู่บุญเนี่ยท่านลงอะไรไว้บ้างนะครับเพื่อให้เห็น ที่ประจักษ์ว่าจากอักขระยาวๆเหล่านี้เนี่ยท่านย่อเหลือยังไงบ้างอันนี้เป็นท้องเนาะ มีคนถามอ้าวแล้วอย่างนี้ความเข้มขลังเนี่ยมันจะจางไปไหมนะครับบอกได้เลยนะความเข้มขลังเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่จานอักขระอย่างเดียวนะมันอยู่ที่กำลังสมาธินะครับโดยเฉพาะเนี่ยในสายของผมนะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของการลงอักขระให้เลอะเทอะอะไรมากมายนะ เน้นในเรื่องของการใช้จิตเสกประหลอดให้ได้ให้ถึงเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องของอักขระนี้ก็ตามที่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านสอนมานะ ในภายหลังนะแม้แต่เบี้ยแก้ของปู่เจือก็ตามเนาะเราก็จะเห็นว่าอักขระที่ลงเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่อักขระนะครับ อักขระที่ลงนะครับก็จะเป็นณจังงังประเภทหนึ่งนะฮะซึ่งเขียนมาเป็นลักษณะของนะโมพุทธยะซ้อนกันสูตรว่าอย่างนี้ครับณหิจังงังณบังตังณบังจิตตังณกาโรโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็นณจังงัง โมหิจังงัง โมบังตังโมบังจิตตัง โมกาโรโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็นโม จังงังพุทธ หิจังงัง พุทธบังตังพุทธบังจิตตัง พุทธกาโรโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็นพุทธจังงัง ทาหิจังงัง ทาบังตัง ทาบังจิตตัง ทากาโรโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็น ทาจังงังแล้วก็สุดท้ายคือยะ แบบนี้ก็ได้นะครับ ยะหิจังงังยะบังตังยะบังจิตตังยะกาโรโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นยะจังงังหรือนะครับยะตัวนี้ลงได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะ ยะหิจังงังนะครับ ยะบังตัง ยะบังจิตตัง ยะ กาโรโหติสัมภโวจงบังเกิดเป็น ยะจังงังนะเป็นกลมๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเจอว่าเป็นแบบธรรมดานะครับมองธรรมดาก็เหมือนกับคาถานโมพุทธายะธรรมดาของเรานี่แหละนะครับแต่ว่าอักขระนี้จะขาดไม่ได้เลยนะครับจะขาดไม่ได้เลยนะอันนี้เป็นอักขระบังคับที่เรามักจะพบเห็นจะพบเจอกันนะครับ แล้วก็ที่เราเจอนะครับก็คือเป็นยันใบพัดเนี่ยจะอยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับ ติยันตังสันตังวิคังคะเลนะครับติยันตังสันตังวิคังคะเลเนี่ยนะครับก็จะเจอหัวใจที่มักจะนำมาลงย่อไว้นะนี่นะครับเหมือนเดิมครับ ติติ อุนินะครับที่ผมเจอนะ แล้วก็อิสวาสุนะครับ อิ สวา สุนะครับแล้วก็อรหัง อรหังก็จะเจออยู่นะครับ ผมเคยไปกราบหลวงปู่เจือนะหลวงปู่เจือเนี่ยท่านเมตตามากเลยนะผมก็ยังนับถือท่านเป็นพระเมตตารูปหนึ่งเลยนะท่านเมตตาให้คาถาในการเสก เบี้ยมาบทหนึ่งซึ่งก็ไม่เคยเจอในหนังสือเล่มไหนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเมตตาของท่านนะก็จะเป็นการต่อหัวใจคาถานั่นแหละพวกนะโมพุทธายะพวกนาสังสีโมเนี่ยนะก็ไม่เคยเจอที่ไหนนะท่านเมตตามากเลยนะครั้งนั้น อันนี้คือแบบย่อนะของสายวัดกลางบางแก้วนะอีกอักขระหนึ่งที่เจอบ่อยๆนะครับเจอบ่อยๆเลยนะก็คือตัวหลังคาหรือว่ากระดองของเบี้ยเนี่ยก็จะเจอลงนะครับก็คือมีตัวเทาะรนโตศีลสมาธิรรันติมระนมัตโนเทาะรันโตกรรมฐานังเทาะรันตันตังเทาะอุณาโรมาปณะชัยเต นะโมพุทธยสโนพุทโธนะครับอันนี้คือตัวหนึ่งนะครับตัวที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือว่าตัวอังนะ ตัวอังเนี่ยเขาลงยังไงลงนี้ครับ อังอิตินิกหิตังให้พยัญชนะคืออังชื่อ นิกหิตังนะครับด้วยพยัญชนะคืออังชื่อนิกหิตอุณาโลมา นะครับปณะชายะเตนะโมพุทธยสโนพุทโธนะครับ อันนี้คืออังนะครับจะลงด้านนี้นะ ที่เห็นนะแต่มันไม่ตายตัวนะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ตายตัวนะครับมันอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างเนาะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับเขาไปเรียนกับใครมาเนาะอีกอันนึงนะครับเป็นเทาะจีวรังนะครับเทาะจีวรังนี่คือลงนี้ครับ ท้อพุทโธปิดอะ อะปิดพุทโธอะอุด อะอัดอะปัด อะปิดอะมิดอะมัด นะมะพะทะ อสังวิสโรปุสะพุสะสโนพุทโธนะครับเทาะจีวรังลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเทาะตัวนี้นะเป็นหัวใจสำคัญจริงๆตัวเด่นนะครับตัวเด่นของ ที่ท้องเนี่ยคือยันเทาะ3ชั้นเขาเรียกว่าเทาะอุดนะเทาะมหาอุดนี่แหละนะ บางคนบอกเป็นเทาะมหาพรหมจริงไม่ใช่นะเทาะมหาพรหมเนี่ยเขาจะลงกับอีกอักขระที่ใช้ในอีกทางหนึ่งนะครับ เทาะนี้ยาวนิดนึงนะครับจดกันไว้นะครับจดกันไว้นะเตรียมไว้เลยนะ เทาะหน้าอัด เทาะหน้าอุด เทาะหน้าหยุด เทาะหน้าปิด อิติปิด สัพพยุดอยู่ อยากเข้ามาใกล้ เชาะเอกา เชาะหะกะ พุทธังท้อสารพัดอาวุธ อมนุษย์ท้อ ธัมมังท้อสัพพะรสอมนุษย์ท้อสังฆังท้อสัพพะอาวุธอมนุษย์ท้อ สัพพะท้อท้อสวาหะ เทาะอุดกาโลโหติสัมภโว วิ่งเข้าไปหาตัวหัวนะครับนี่คือตัวเทาะอุดนะที่เขาจะเป็นตัวชูโรงเลยนะครับ มีท้ออีกตัวหนึ่งนะครับท้ออีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เขียนง่ายเหมือนกันนะแต่เป็นท้อชั้นเดียวนะ หลวงปู่เพิ่มในสมัยก่อนใครมาขอเรียนวิชากับท่านนะท่านจะให้ท้อตัวนี้ไปนะครับ ท้อตัวนี้เขียนง่ายมากเลยก็ท้อรันโตศีระสมาธิท้อรันติมระมัตโนท้อรันโตกรรมฐานัง ท้อรันตันตังนมหังท้ออุดกาโรโหติสัมโพจงมาเกิดเป็นท้ออุดนะครับนี่เป็นท้อชั้นเดียวนะครับเราก็จะเห็นว่าวัตถุมงคลของปู่เพิ่มเนี่ยก็จะมีตัวท้อเนี่ยเป็นตัวชูโรงนะอันนี้คือคร่าวๆนะครับก็เรื่องวิชาเบี้ยแก้เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะกว่านี้นะอันนี้ผมมานำเสนอในแง่ของเลขยันนะจริงๆมันยังมีผ้าห่อเบี้ยแก้แล้วก็สารพัดจุกจิกหลายอย่างนะครับมันจุกจิกหลายอย่างนะอาจจะไม่สามารถนำมาบอกทั้งหมดได้ในคลิปคลิปเดียวนะครับก็หวังว่าทุกท่านที่ชมคลิปเนี่ยก็จะได้ความรู้นะครับก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนะครับโปรดติดตามได้นะในศิลปะพระเวทครับ